แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดดูเรื่องสนุก กลับบ้านจางต้าเฮยกลืนน้ำลายเมื่อได้ยินคำพูดของจางเสี่ยวเฮยมีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลย เขาใช้มืออุ้มจางเสี่ยวเฮยขึ้นมาขี่คอตนเอง เสียงหัวเราะของจางเสี่ยวเฮยดังก้องทุ่งไร่ และความขัดแย้งระหว่างบิดากับบุตรชายก็หายไปในทันที ดวงตาของกู้จิงหยวนมองตามจางต้าเฮย เมื่อลองจินตนาการภาพที่ตนอุ้มซ่งอวินขึ้นมาขี่คอเขาก็ขนลุกไปทั้งตัว ขณะที่เขากำลังลงมือขุดดินอยู่ก็มีต้นกล้าข้าวโพดร่วงลงที่พื้นสองต้น ซ่งสือชูตกตะลึงนางรีบยืนขึ้นแล้วผลักกู้จิงหยวนออกไป ต้นกล้าเหล่านี้มีค่ามากมีบางต้นที่สองเมล็ดอยู่ด้วยกัน ซึ่งถ้ารอหลังฝนตกมันสามารถย้ายไปปลูกที่อื่นได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็จะเป็นการเพิ่มผลผลิต กู้จิงหยวนทำอะไรลงไปหากต้นกล้าอ่อนข้าวโพดสองต้นนี้เติบโตอย่างราบรื่น จะออกผลข้าวโพดได้สองฝักก็จะได้เม็ดข้าวโพดเกือบเกือบร้อยเม็ด ถ้าปีหน้าเพาะปลูกข้าวโพดร้อยเมล็ดก็จะเก็บเกี่ยวได้เยอะขึ้นเป็นเท่าตัว ลูกหลานไม่มีทางอดตายแน่นอน พอยิ่งคิดเช่นนั้นนางยิ่งเจ็บใจ ผลักกู้จิงหยวนออกไปแล้วหยิบจอบมาค่อยๆขุด กู้จิงหยวนหัวเราะเบาๆพร้อมกับเอ่ยขอโทษซ่งสือชูข้าขอโทษข้าไม่ได้ตั้งใจ ก็เพราะข้ารู้ว่าเจ้าไม่ได้ตั้งใจถึงได้ไม่ตีเจ้า ถ้าเจ้าตั้งใจข้าจะให้เจ้าอดข้าวอดน้ำไปสามวัน ซ่งสือชูพูดความคิดชั่วร้ายที่ออกมาจากใจ กู้จิงหยวนยิ่งยิ้มกว้างกว่าเดิม ตอนนี้พวกเขาอยู่ด้วยกันจนให้ความรู้สึกเหมือนเป็นสามีภรรยาไปแล้วหนิวซื่อที่เดินผ่านทางนี้เป็นทางกลับบ้านได้ยินคำพูดของซ่งสือชูเข้า ท่าทางทั้งคู่ราวกับพ่อไก่แม่ไก่นางก็หัวเราะคิกคักขบขันนางหนูซ่งสาม เจ้าพูดจาเช่นนี้กลับไปพูดกันเองที่บ้านจะดีกว่าพูดจาเช่นนี้นอกบ้านไม่ดีนัก ต้องรักษาภาพลักษณ์ไว้พูดจบหนิวซื่อก็เดินแบกตะกร้าใบเล็กกลับบ้านตนเองไป ซ่งสือชูไม่อยากจะพูดอะไรแล้วคนพวกนี้ช่างมโนโลกสวยกันจริงๆ ตอนนี้นางกำลังโมโหหงุดหงิดกำลังระเบิดอารมณ์มาเกี่ยวกันที่ใดเล่า กู้จิงหยวนจ้องมองไปที่ต้นกล้าอ่อนของต้นข้าวโพดอยู่ครู่หนึ่ง เมื่อลองเทียบกับของไร่อื่นๆที่อยู่บริเวณรอบๆแล้ว เขาก็พบว่าสิ่งที่ซ่งสือชูปลูกนั้นไม่เหมือนผู้อื่นเขา ทันใดนั้นเขาก็เข้าใจในทันทีว่าเหตุใดซ่งสือชูถึงใส่ใจมากถึงเพียงนี้ นี่คือต้นอะไรหรือรสชาติเป็นอย่างไรแล้วผลเป็นอย่างไรพิเศษอย่างไรหรือ กู้จิงหยวนถาม ซ่งสือชูหันกลับมาพูดว่าคือข้าวโพดให้ผลผลิตจำนวนมาก แต่มากเพียงใดอันนี้ข้าก็ยังไม่เคยลองสามารถใช้ทดแทนข้าวสาลีได้ในเวลาอันสั้น สามารถเอาไปทำหมั่นโถทำโจ๊กหรือจะทำเป็นแผ่นแป้งทำเป็นขนมก็ยังได้ รสชาติอร่อยอย่างยิ่งที่สำคัญคือข้าวโพดค่อนข้างทนฝนทนแล้ง กู้จิงหยวนครุ่นคิด ไม่ว่าจะเป็นผลผลิตที่สูงหรือความทนทานต่อฝนและแห้งแล้ง ไม่ว่าจะคุณสมบัติข้อใดก็ทำให้ผู้ล้วนแต่ประหลาดใจมาก ในฐานะแม่ทัพสิ่งที่น่ากังวลที่สุดไม่ใช่จำนวนทหารหรือความสามารถของทหาร แต่เป็นการเตรียมเสบียงอาหารให้พร้อม หากกองกำลังไม่เพียงพอยังสามารถเกณฑ์กำลังเพิ่มหรือใช้ทหารชั้นยอด ความสามารถไม่ถึงก็ยังฝึกหนักได้แต่ถ้าหากเสบียงอาหารไม่เพียงพอ ไม่ว่าจะเป็นกองกำลังทหารชั้นยอดหรือแย่ก็ไม่มีแรงไปสู้รบ เมื่อมองไปที่ต้นกล้าข้าวโพดที่เขาสับลงบนพื้นกู้จิงหยวนก็รู้สึกผิด เจ้าเหมาะที่จะสอนหนังสือให้ความรู้คนอื่นอย่ามาสร้างปัญหาตรงนี้เลย ซ่งสือชูผลักกู้จิงหยวนออกไปแล้วใช้จอบถางวัชพืชต่อไป พอพลบค่ำทั้งสองก็กลับพร้อมกัน เมื่อผลักประตูเข้าไปในเรือนสุนัขสีเหลืองแสนสวยก็กระโดดออกมาต้อนรับพวกเขาทันที และลานเรือนก็อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของอาหาร เป็นอีกวันที่เรียบง่าย วันถัดไป ขณะที่ซ่งสือชูเปิดประตูรั้วก็เห็นซูซื่อยืนอยู่ด้านนอก นางตะลึงครู่หนึ่งแล้วเชิญอีกฝ่ายเข้ามาด้านใน ทั้งสองนั่งลงบนม้าหินอ่อนและพูดคุยกัน น้องสาวเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ต้องขอบคุณเจ้าจริงๆ ซูซื่อดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติสักเท่าไหร่ แตกต่างจากนิสัยเปิดเผยร่าเริงของเมื่อก่อนตอนที่ยังทำงานอยู่ที่ร้านขนมเค้กเล็กน้อย ซ่งสือชูส่ายหน้าพวกเราไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันหรือ จะมาขอบคุณอะไรกันเล่าแปลกคนนัก อย่างไรก็ต้องขอบคุณเจ้าถึงแม้จะเป็นน้องแท้ๆแต่พวกเราก็ไม่ควรเอาเปรียบคนอื่นตอนนี้พี่ชายของเจ้าประสบความสำเร็จมากพอแล้ว ข้าปรึกษากับพี่ชายของเจ้าแล้วต่อไปจะทำกิจการค้าขายแค่ในเมืองถงอย่างเดียวพอ ไม่ค้าขายต่างเมืองใดๆพวกไข่ทองคำฟองเต้าหู้อะไรนั่น เจ้าคงต้องหาคนมาร่วมลงทุนอีกครั้งถ้าเป็นเช่นนั้นจะได้หาเงินก้อนใหญ่ขึ้น ซูซื่อพูดพร้อมกับมองหน้าซ่งสือชูภายในใจของนางนั้นรู้สึกไม่สบายใจนะ การผลักไสเรื่องดีๆออกไปย่อมไม่ใช่ความรู้สึกที่ดี แต่ถ้าเกินกำลังความสามารถฝืนยื้อไว้ในมือต่อไปก็ไม่ใช่วิธีที่ดีเช่นกัน ไม่แน่ในอนาคตอาจมีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นอีกก็ได้ ตอนนี้แค่ทำกิจการค้าขายในเมืองถงครอบครัวของนางก็มีรายได้ที่เพียงพอแล้ว มีมากเกินไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร ซูซื่อคิดเช่นนั้นและมองไปที่ซ่งสือชู ซ่งสือชูอ่านความคิดของซูซื่อออกผ่านสายตาของนางจึงพยักหน้า คนที่เข้าใจในตนเองอย่างทะลุปรุโปร่งบุคคลดังกล่าวถือว่ามีความพิเศษ ดีกว่าการยึดถือตนโดยปราศจากความสามารถใดๆ ซูซื่อเดินออกจากเรือนของซ่งสือชูพอเดินมาถึงหน้าประตูจู่ๆนางก็เอ่ยขึ้นว่า ข้ากับพี่ชายของเจ้ากำลังจะย้ายไปอยู่ในอำเภอแล้ว ที่ดินในหมู่บ้านนี้เจ้าก็เอาไปใช้ให้หมดเลยนะ รีบเพียงนั้นเชียวหรือซ่งรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย คนยุคสมัยนี้ต่างจากคนรุ่นหลังๆคนส่วนใหญ่มักชอบอยู่บ้านเกิดตนเอง หากไม่ใช่บัณฑิตที่รีบไปสอบหรือถ้าไม่ใช่พ่อค้าที่ต้องหาบเร่ไปขายต่างแดน ก็แทบไม่มีผู้ใดเลือกทิ้งบ้านเกิดของตน ข้างบ้านเละเทะเกินไปจะส่งผลกระทบต่อเด็กๆ ซูซื่อกระซิบ คำว่าเละเทะเกินไปค่อนข้างมีความหมายแอบแฝงอยู่ สะใภ้น้อยที่เฉิงซื่อกับซ่งเต๋อเถียนหามาใหม่นั้นวันๆเอาแต่ทะเลาะตบตีกันเวลาทะเลาะด่าทอก็มีแค่คำหยาบคายต่างๆหลุดออกมา ลูกของนางอายุไม่น้อยแล้วและเริ่มเข้าใจบางอย่างถ้ายังอยู่ที่นี่ต่อไป ไม่เร็วก็ช้าเขาจะซึมซับแล้วกลายเป็นคนปากมากด่าชาวบ้านไปทั่วเช่นนั้น ไม่เรียนหนังสือแล้วหรือ ซ่งสือชูนึกถึงหลานสาวที่กำลังอยู่ในวัยเรียนอย่างซ่งเถียนก็เอ่ยถาม ซูซื่อยิ้มนางไม่รู้หนังสือมากนัก ซึ่งนางเองก็ไม่ยอมให้ลูกลำบากเหมือนนางเด็ดขาด ก็เรียนต่อไปนั่นแหละ ข้าจะไปรับไปส่งทุกวันเองเพราะอย่างไรก็อยู่เรือนเฉยๆ ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วขับเกวียนก็สะดวกดี ก็ดีแล้วจะย้ายเมื่อใดเดี๋ยวข้าไปช่วยซ่งสือชูไม่ได้โน้มน้าวให้ซูซื่ออยู่ในหมู่บ้านต่อไป ถ้าไม่ได้ทำไร่ทำนาอะไรก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ในหมู่บ้านจริงๆ ส่วนการทะเลาะกันระหว่างสะใภ้ของเฉิงซื่อกับซ่งเต๋อเถียนนั้นซ่งสือชูก็นึกขึ้นได้ว่า ตั้งแต่ซ่งเต๋อเถียนเอาหลิวซือเหนียงจากในเอมเพอกลับมาในหมู่บ้าน เฉิงซื่อก็ไม่เคยมาหาเรื่องอีกเลย ตอนนี้เองซ่งสือชูก็เข้าใจแล้วว่า หากต่อไปมีคนมาหาเรื่องสร้างปัญญานางก็แค่หาเรื่องวุ่นวายให้คนคนนั้นกลับไปแค่นี้ก็สิ้นเรื่องแล้ว เมื่อส่งซูซื่อกลับไปซ่งสือชูก็เดินไปทางบ้านของซ่งเต๋อเถียน พอเดินมาถึงหน้าประตูนางก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันระหว่างเฉิงซื่อและหลิวซือเหนียง เสียงดังมากจนคาดว่าทุกคนที่อยู่ในละแวกนั้นน่าจะได้ยินกันหมด ทะเลาะกันทุกวี่ทุกวันเพียงนี้ข้างนอกคงจะรำคาญน่าดู พอหันหลังกำลังจะจากไปแต่ก็หันกลับมาเห็นซ่งปินยืนอยู่ข้างหลังนางพร้อมกับกระเป๋าหนังสือใบเก่าบนหลัง พอซ่งปินได้ยินเสียงทะเลาะกันจากข้างในบ้านใบหน้าของเขาก็ย่ำแย่ลงทันที เจ้ามาดูเรื่องสนุกหรือซ่งปินกำหมัดแน่นจ้องไปที่ซ่งสือชูพร้อมกับกัดริมฝีปากอย่างดื้อรั้น ซ่งสือชูส่ายศีรษะมีอะไรน่าดูกันข้าเอาเวลาไปทำงานหาเงินยังดีเสียกว่าอีก เจ้าอย่ามามองผู้อื่นในแง่ลบ อ้อซ่งปินคลายกำปั้นแล้วเดินเข้าไปในบ้าน ทันทีที่เขาเดินเข้าไปในลานเสียงด่าทอของเฉิงซื่อก็หยุดลงทันที เหมือนถูกคนกดปุ่มหยุดไว้ชั่วคราว แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหวังฮั่น ทันใดนั้นเฉิงซื่อก็แสดงท่าทางอบอ้อมอารีต่อซ่งปิน ซ่งสือชูยืนอยู่ข้างนอกครู่หนึ่งพอไม่มีเรื่องน่าสนุกให้ดูแล้วก็หมุนตัวเดินจากไป อันที่จริงซ่งปินพูดถูกนางแค่มาดูความสนุกเท่านั้น เมื่อเห็นชีวิตที่ไม่มีความสุขของเฉิงซื่อนางก็รู้สึกดีอย่างยิ่ง แต่อย่างไรก็ตามนางเป็นคนเถนตรงเรื่องเช่นนี้ไม่จำเป็นต้องบอกให้เด็กอย่างซ่งปินรู้ พอกลับมาบ้านนางก็แบกจอบไปถางหญ้าต่อ ผ่านไปหลายวันฝนในฤดูใบไม้ผลิก็กลับมาอีกครั้งราวกับนัดกันไว้ ซ่งสือชูถือโอกาสจากวันที่ฝนตกรีบนำต้นกล้าข้าวโพดที่เหลือไปปลูก ฝนตกต่อเนื่องตลอดทั้งคืน วันรุ่งขึ้นก็ได้ข่าวจากสุหวังซื่อที่อยู่ในเมืองอำเภอว่าร้านขนมเค้กสาขาย่อยเปิดค้าขายได้อย่างราบรื่น บรรยากาศเต็มไปด้วยชีวิตชีวาไม่เลวทีเดียวทำให้เจ้าของร้านอย่างนางต้องหาเวลาไปดูสักหน่อย เพราะในสายตาของสุหวังซื่อนั้นซ่งสือชูเป็นถึงเจ้าของร้านแต่ตั้งแต่เปิดร้านมา วันๆนางเอาแต่ทำไร่ทำสวนทั้งวันไม่เคยไปที่ร้านเลยสักครั้งเดียว เช่นนี้ไม่ถูกต้อง หลังจากถูกสุหวังซื่อส่งข่าวมาให้ครั้งแล้วครั้งเล่าซ่งสือชูก็เปลี่ยนเสื้อผ้าและมุ่งหน้าเข้าไปในอำเภอ โดยมีชีเหวินเฉิงคอยติดตามอยู่เบื้องหลัง ไปร้านขนมเค้กในอำเภอเช่นนี้จะขาดเขาไปไม่ได้ แม้ว่าหยินผิงแม่ครัวที่เรือนก็ทำขนมเค้กเป็นเช่นกัน แต่ว่าฝีมือของหยินผิงเป็นรองกว่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับขนมเค้กที่ร้านแล้วยังรู้สึกต่างกันอยู่ ร้านเค้กอยู่ทางทิศใต้ ซ่งสือชูเดินเข้ามาแล้วพยักหน้าหงึกๆติดต่อกัน การตกแต่งถือว่าทำออกมาได้อย่างประณีตคนงานที่อยู่ในร้านก็ตั้งใจทำงานดี วิธีการทำขนมก็เหมือนกับร้านที่ซูหวังซื่อดูแลอยู่ทุกประการ พอคนงานที่อยู่ด้านในร้านเห็นซ่งสือชูก็รู้สึกประหม่าขึ้นมาทันที บรรยากาศอย่างกับการต้อนรับผู้นำที่จะมาให้คำแนะนำก็ปกคลุมขึ้นมาทันที ดังนั้นซ่งสือชูจึงอยู่ต่อไม่นานนักพอลูกน้องในร้านประหม่า ลูกค้าที่ต่อแถวรอซื้อขนมก็อาจมีปัญหาอันเกิดจากความประหม่านี้ ดังนั้นนางควรออกไป ส่วนชีเหวินเฉิงได้เข้าไปต่อแถวรอเรียบร้อยแล้ว ครั้นชีเหวินเฉิงเห็นซ่งสือชูเดินออกไปกำลังจะเอ่ยบางอย่างทันใดนั้นก็เห็นบุรุษสวมชุดสีขาวคนหนึ่งเดินเข้ามา ชีเหวินเฉิงหยิบพัดขึ้นมาคลี่ปิดหน้าของตนทันที จากนั้นก็ดึงตัวของซ่งสือชูเอาไว้แล้วตนก็ไปหลบอยู่ด้านหลังนาง เป็นอะไรไปซ่งสือชูลดเสียงลงเอ่ยถาม ชีเหวินเฉิงชี้ไปยังหวังฮั่นที่กำลังเดินมาหาเขาข้างกายของหวังฮั่นนั้นก็มีเซินเจินจูอีกคน ยามนี้เสื้อผ้าอาภรณ์รวมถึงลักษณะท่าทางอากัปกิริยาของเซินเจินจูเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อก่อนนางเป็นดั่งดอกไม้สีขาวที่ไม่มีผู้ใดเทียบได้น่าเวทนายิ่ง แต่ตอนนี้นางเป็นเหมือนบุตรสาวข้างบ้านที่แสนบริสุทธิ์ ซ่งสือชูเอ่ยถามชีเหวินเฉิงเจ้ารู้จักชายผู้นั้นหรือ อื้ออย่าให้เขาเห็นข้านะดวงตาของชีเหวินเฉิงมีความหงุดหงิดว่าผ่าน เขาไม่ได้กลัวหวังฮั่นเพียงแต่ตอนนี้ชีวิตในหมู่บ้านสุขสบายเกินไป ทำให้ผู้คนต่างมุ่งหน้ามาที่นี่หากหวังฮั่นรู้จัก ก็แสดงว่าองค์หญิงเชียนอวีก็รู้จักด้วยเช่นกัน และองค์หญิงเชียนอวีก็จะตาหากู้จิงหยวนพบ สิ่งที่ตามมาก็คือนางก็จะพบซ่งวินที่หน้าตาเหมือนกู้จิงหยวนในวัยเด็กหลายส่วน หลังจากนั้นองค์หญิงเชียนอวีที่แสนร้ายกาจคนนั้นก็จะมุ่งเป้าไปที่ซ่งสือชูอย่างแน่นอน แม้ว่าแม่นางซ่งจะเป็นคนมีไหวพริบและเฉลียวฉลาดอาจไม่เสียเปรียบ แต่ก็ต้องเหน็ดเหนื่อยกับการรับมือกับคนเช่นนาง ฐานะองค์หญิงนั้นมีประโยชน์อย่างมากในยุคสมัยนี้ ไม่รู้ว่าองค์หญิงเชียนอวีสมองเป็นอะไรไป ถึงได้หลงรักแม่ทัพเทพสังหารอย่างกู้จิงหยวนอย่างหน้ามืดตามัว หากว่าเรื่องราวเป็นอย่างที่เขาคิดกู้จิงหยวนคนโหดเหี้ยมต้องฆ่าเขาตายแน่ ซ่งสือชูเหลือบมองไปรอบๆก็พบแผงขายปาท่องโก๋ บนเตามีขี้เถ้าสีดำอยู่รอบๆจึงเอื้อมมือออกไปลูบเตา พอลูบจนมือดำนางก็เอามือไปป้ายบนใบหน้าของชีเหวินเฉิงภายใต้ดวงตาที่สับสนมึนงงของเขา หลังจากป้ายใบหน้าของเขาแล้วนางก็ป้ายไปยังเสื้อผ้าสีขาวสะอาดตาของเขาด้วยเช่นกัน คุณชายสะอาดอ้านเมื่อสักครู่ก็กลายเป็นขอทานในชั่วพริบตาชีเหวินเฉิงชะงักไปชั่วขณะ ที่เขาชอบเสื้อผ้าสีขาวไม่ใช่เพราะเป็นความชอบ แต่เพราะเขามีนิสัยรักความสะอาดแล้วสิ่งสกปรกบนตัวก็ทำให้เขารู้สึกคันขึ้นมาทันที ในยามนี้ชีเหวินเฉิงผู้อ่อนโยนกลายเป็นคนที่เหมือนลิงไปในชั่วพริบตา เขาเอื้อมมือออกไปเกาใบหน้าเกาแขนเสื้อของตนเอง ท่าทางของเขากลายเป็นคนอัปลักษณ์ไปในทันที ซ่งสือชูจ้องไปที่มือของชีเหวินเฉิงอยู่ครู่หนึ่ง แล้วนางก็เอื้อมไปคว้าขี้เถ้าอีกกำมือหนึ่ง ชีเหวินเฉิงกระโดดหลบออกห่างจากซ่งสือชูอย่างรวดเร็ว สตรีคนนี้เป็นปีศาจชัดๆแต่ก่อนเขาคิดว่านางเป็นคนที่น่าสนใจ ตอนนี้เขารับไม่ได้จริงๆนอกจากกู้จิงหยวนแล้ว ยังมีผู้ใดในใต้หล้านี้ที่สามารถปราบสตรีเช่นนี้ได้ ซ่งสือชูวางมือลงแล้วเช็ดมือด้วยผ้าเช็ดหน้า นางไม่มีนิสัยรักความสะอาด แต่จะพยายามรักษาตนเองให้สะอาดที่สุดเท่านั้น เมืองถงเล็กแค่นี้ไม่คิดว่าจะมีสาวงามเช่นนี้ด้วย ทันใดนั้นก็มีเสียงเอ่ยขึ้นที่ข้างหูนางอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ซ่งสือชูหันขวับตามเสียงไปเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างนาง ข้างหลังชายคนนั้นมีเซินเจินจูยืนทำหน้าตาทะมึนอยู่ ซ่งสือชูกับชีเหวินเฉิงมองหน้ากัน สายตาของชีเหวินเฉิงเริ่มแปลกไป และเขาย้ายตัวไปข้างๆหวังฮั่น พร้อมกับมองสำรวจอีกฝ่ายตั้งแต่หัวจรดเท้า ดวงตาของเขาราวกับจะพูดได้แม้แต่ซ่งสือชูก็สามารถเข้าใจได้ ตาคู่นั้นกำลังพูดว่าเจ้าเด็กน้อยเจ้าตายแน่ หวังฮั่นขมวดคิ้วเขาไม่คิดว่าสตรีที่อยู่เบื้องหน้าจะไม่แยแสเขา แต่กลับสบตากับเจ้าขอทานเนื้อตัวสกปรกอัปลักษณ์ที่อยู่ข้างหลัง ยิ่งไปกว่านั้นเจ้าคนประหลาดอัปลักษณ์นั่นยังมองเขาด้วยสายตาเช่นนั้น แม่นางโฉมสครานผู้แสนดี เจ้าเป็นที่หมายปองของบุรุษข้าน้อยนามว่าหวังฮั่นเป็นคนจากเมืองหลวง แม่นางน้อยนามว่ากระไรอายุเท่าใดบ้านของเจ้าอยู่ที่ใด หวังฮั่นกล่าวพร้อมกับหยิบพัดขึ้นมาโบกสองสามที ซ่งสือชูไม่สนใจคำพูดของหวังฮั่นแต่สนใจพัดที่อยู่ในมือของเขาแทน จากนั้นสายตาของนางก็มองไปที่พัดในมือของชีเหวินเฉิง ทำไมผู้ชายยุคสมัยนี้ถึงชอบยกพัดขึ้นมาโบกอวดกัน สิ่งที่แปลกกว่านั้นคือพัดของทั้งสองเหมือนกันทุกประการทั้งตัวอักษรและลวดลาย เขาเลียนแบบข้าชีเหวินเฉิงอธิบาย ซ่งสือชูมองไปที่หวังฮั่น หวังฮั่นเชิดหน้าขึ้นเขายกคางขึ้นอย่างเย่อหยิ่งและยกพัดในมือพัดเร็วขึ้น ขอทานชอบพูดจาไร้สาระซานหยวนจีตี้มีเพียงผู้มากพรสวรรค์อย่างจอหงวนชีเหวินเฉิงเท่านั้นที่ชอบพัดเช่นนี้ ถึงเป็นที่นิยมในเมืองหลวงข้าเลียนแบบก็เลียนแบบท่านจอหงวนเจ้าตัวประหลาดอย่างเจ้ามีอะไรดีให้เลียนแบบกัน ชีเหวินเฉิง เขาไม่กล้าแม้แต่จะด่าสั่งสอนหวังฮั่นแล้ว พวกเรากลับกันเถอะชีเหวินเฉิงเอ่ย ซ่งสือชูพยักหน้าแล้วทั้งสองก็เดินทางออกนอกเมืองไป ขณะที่หวังฮั่นกำลังจะตามออกไปก็มีมือเล็กๆเอื้อมออกมาดึงแขนเสื้อของเขาด้วยมือทั้งสองเบาๆหวังฮั่นหันหลังกลับเห็นเซินเจินจูที่ยิ้มอย่างเขินอาย คนงามหึงข้าหรือเจ้าวางใจได้ต่อให้คุณชายอย่างข้าเด็ดดอกไม้ป่าได้ ก็จะไม่ทอดทิ้งเจ้า หวังฮั่นยิ้มและเอ่ยปลอบโยน เซินเจินจูส่ายหน้าหลับตาลงแล้วกล่าวว่าเป็นวาสนาของเจินจูที่คุณชายอุ้มชู แต่แม่นางเมื่อครู่นี้เจินจูรู้จักนางดีท่านไม่จำเป็นต้องลดตัวไปเกลือกกลั้วกับนาง หืมหวังฮั่นหรี่ตาลงมองไปยังทิศทางที่ซ่งสือชูจากไปคนงามช่างมีจิตใจงดงามยิ่งนัก เขากางพัดออกบังสายตาของผู้คนที่เดินผ่านไปมาก้มหน้าลงจุมพิตเซินเจินจูภายใต้พัด ใบหน้าของเซินเจินจูเปลี่ยนเป็นแดงระเรื่ออารมณ์หวังฮั่นก็ดีขึ้นมาทันที